สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหวยลาวกาชาดนะครับในรอบดึกนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับวันนี้มีดาวโจนส์ปกติด้วยนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขนะครับเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบนะครับแนวทางค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆหรือว่า พี่ๆอาจจะชอบ ลาวกาชาดนะครับเนาะก็ตามลาวกาชาดเนาะอาจจะไม่ได้ชอบดาวโจนส์นะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดที่ชอบดาวโจนส์นะครับเนาะก็เอาที่ เราชอบก็แล้วกันนะครับพี่ๆเนาะไม่ต้องตามผมทุกตัวก็ได้นะครับหรือว่านำแนวทางตัวเลขนะครับไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับผม สำหรับนะครับเมื่อคืนนี้ของเราที่ผมให้ไปในรอบดึกนะครับมาแค่ ลาวกาชาดนะครับ86ตรงๆนะครับพี่ๆเนาะมา86ตรงๆเมื่อคืนนี้ผมให้2กับ 2 กับ 8 ไปนะครับ ผลที่ออกนะครับ2 3 3 กับ86นะครับพี่ๆของเราวิ่ง8มานะครับรูด8มาแล้วก็เข้า86เน้นๆตรงๆนะครับ ส่วนดาวโจนส์นี่755กับ18นะครับอันนี้หลุดไปนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนลาวเอ็กต้านะครับในรอบเช้าก็041กับ60นะครับอันนี้ก็หลุดนะครับ คืนนี้ผมจะไม่ได้ลงลาวเอ็กต้านะครับพี่จะลงดาวโจนส์รอบปกติแทนเนาะนะครับเพราะว่าดาวโจนส์กลับมาแล้วนะครับรอบปกติ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆเนาะเพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวจะดึกพี่ๆนะครับผม ก็ลาวกาชาดนะครับในค่ำคืนนี้ที่ผมจะให้ไปนะครับ ผมให้ไปที่2กับ8นะครับ รูดไปที่8นะครับผม ประกบคู่นะครับ2 3 2 6 2 9นะครับ82 83แล้วก็80นะครับผม3ตัวผมให้ไปที่823นะครับ แล้วก็280นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆ ตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ตัวเน้นก็จะเป็นที่23นะครับ80 82นะครับผม ก็ตามนี้นะครับผมจะให้เด่นละ3คู่นะครับพี่ๆส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับผมให้ไป4 กับ 0 นะครับ รูดไปที่ 0 ประกบคู่นะครับ 01 05 08 41 45 แล้วก็ 48 นะครับ 3 ตัวนะครับ 041 405 นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ 05 41 45 นะครับผม ส่วนดาวโจนส์รอบปกติในค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆในค่ำคืนนี้ ผมมีตัวเปิดมาฝากด้วยนะครับตัวเปิดผมขอเขียนเป็นปากกาก็แล้วกันเนาะ ตัวเปิดนะครับจะเป็นที่ ตัวเปิดจะเป็นที่6616นะครับบวก24นะครับผม6616เนาะ24นะครับตัวเปิด ดาวโจนส์รอบปกตินะครับ แต่ว่าแนวทางที่ผมจะให้ไปนะครับผมให้ไปที่8แล้วก็9นะครับเลขพี่น้องนะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข9นะครับผม ก็คืออาทิตย์ที่แล้วนะครับ9เดินอยู่9เดินน่าจะเดิน5วันเลยนะครับ5วันหรือ4วันนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะแต่ว่าในวันนี้นะครับสูตรก็ยัง เด่น9อยู่นะครับพี่เนาะถ้าใครชื่นชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับ80นะครับ86 89 90 93 96นะครับผม3ตัวจะเป็นที่196นะครับผม180นี่ครับประมาณนี้นะครับพี่สลับดาวโจนส์รอบปกตินะครับ ก็ถ้าชื่นชอบนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆว่าแนวทางตัวเลขเนาะตรงใจพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกหรือเปล่านะครับในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้นะครับพี่ๆนะครับรับโชคกันทุกๆคนนะครับเนาะตื่นมานะครับขอให้ รับทรัพย์ยิ้มกันได้นะครับผม ก็ก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะถ้ามีเวลาก็รับชมโฆษณาให้กันด้วยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้กราบสวัสดีครับ